สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีๆขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องพูดจาดีหน่อยครับแล้วก็ศีลห้าบริสุทธิ์นิ่งแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนิ่งและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับ มาที่ชุดที่2มานะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่มีอย่างแรงครับ แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงในเป้าหมายที่แท้จริงคุณที่ดีครับแล้วก็กล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยนะครับ และสิ่งที่คุณปังโคตรมากพอตัวเองน่าสนใจเหมือนกันนะจ๊ะตัวเองขา มาที่ชุดที่3แล้วนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องรู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายที่แท้จริงคุณเป็นครับ แล้วก็อย่าวิ่งเก่งนะครับแล้วอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปแล้วก็ใจเย็นหน่อยครับและสิ่งที่คุณปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีปานนี้นะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยุดใจนะกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยจากก็รบกวนกดติดตามช่วยจะสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเจอแล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูนี่ สวัสดีครับ